เอาเด้
เดี๋ยวพอประมาณ
โอ้เอาพวกต่อแบบเอาด้วยน้ำได้ไม่ใช่โปเอาเอาพลิกกัน นี่ในสีม่วง
ให้ไปโตเพียนได้ป่ะ
ทำไมเอา
เนี่ยพุ่ง
เอาไปเรียนเป็นนักการ
เอาแล้วก็จับมือแล้วมันไม่ให้จับแล้วมันกวาด
น้องพอใจง่วงนอนอ่ะลูก
เอาพอใจอันไหนลูกอันเหล็กนี่ไหมลูก
ต้องไปเลือกไปเร็วไปเร็วว่างพี่ต่อไม่อยู่ไปเลือกก่อนไปเร็ว
มาว่างปู่ทำไมมาเร็ว
ไปเร็วเดี๋ยวโปทำให้ไปโปแกะไอ้นู้นออกให้ไปเร็วไป เดี๋ยวโปแกะไอ้นั่นออกให้ น้องไปเลือกเร็วน้องเอาวันไหนไปเร็วทำกระทงตัวเดียวไปลอยน้ำเลยที่ลอยไม้ ดีทำน้องลองแล้วน้องคิดข้อก่อนไป
จะดอกไม่จะดอกไม่จะดอกไม่จะดอก
โอ้จับจับจับไม่ติดจับไม่ติด จับไม่ติดจับไม่ติด พี่ต่อต้องยืนเลยพี่ต่อ อ่าได้แล้ว โอ้โหหนัก อ่าเดี๋ยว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 
ป้าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้ช่วยจอนะ
คือมันถึงห้าสิบอันไหมเนี่ยในข่าวบอกว่าห้าสิบอันนี่คือ
อันนี้น้องให้ช่วยจอนะ
เอ อ้าวพอใจเจาะ เจาะเป็นไหมเนี่ย เอาจิ้มตรงนี้ไว้จิ้มตรงนี้ไว้ โอ้โหเริ่มกับพิษแหลกพอใจ
เนี่ย
ต้องเอาทางแหลมจิ้ม เอาทางแหลมจิ้มมา จิ้มตรงนี้จิ้มตรงนี้จิ้มตรงนี้เอ้ยโนโน จิ้มมานี่ป้าที่ไม่แรกก่อน
เอาที่ไม่เล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้เอาตรงนี้จิ้มไปเลย กดข้ามไม้หรอก กดไปเลย ลึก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  นี่ค่ะ
เนี่ย
ตรงนี้ค่ะเดี๋ยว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 ตรงนี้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 
ฉันคือไม่ทองคำแดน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 
ค่ะ ค่ะ เอ้ยเบียวเบียวเบียว
คุณมีสัมผัสอะไรมั้งคะ คุณคิดว่าอย่างไรในการทำกระทงอันนี้
เอาตอด เอาเจ๊จิ้มก่อนเร็ว
นี่มันคือแม่ของฉัน
อืมเจ็บไหม
ก็เจ็บอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่จิ้มก่อนค่ะลูกสาวขาเดี๋ยวป้าป้าซ้อมทำอย่างนี้ง่ายมาเลยเขาจะทำอย่างนี้ต่อไป เราจะทำ
ตามสัญญา
ไม่ใช่เลยที่มัวเลยที่มัวเลยโอ้อะไรวะที่
ขอเวลา
โอ้การเมืองไม่ยุ่งการเมืองแล้วที่นะไม่ได้ไม่ได้อันตราย นี่เดี๋ยวป้า
เดี๋ยวไปเอาไอติมมากินหน่อย
ไอติมในไม่เอา
เอาเอาเลย
นี่ป้าใจนี่ป้าจะสอนทำไอ้นี่ให้ดูนะ
น้องทำนี่ก่อนลูก
นี่เอา
มันทำเผื่อ
ทำดอกไม้เลย
ไม่ใช่นี่ก็ผัดปนีนี่ก็ทำมันคือแล้ววะ
ทำเป็นหนักเลย
นี่โอ้โหฝีมือ
ที่มือยังไง
ฝีมือเดี๋ยวเราจะตั้งตรงนี้เลยโอ้โห เนี่ยป้าป้าไม่เคยทำนานนะเนี่ยต้องยอมรับว่าฝีมือไม่ธรรมดาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมเอาไหมเอาไหม
พี่มือหยอดเยมาธรรมดาเลย
ฝีมือยอดเยี่ยม ก็เรียกฝีมือยอดเยี่ยม
ป้าป้าไปอันนี้มันไม่ พี่มือหยอดเยไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
โอ้โหดูดูของจริง
โอ้ของปลอม
นี่เดี๋ยวป้าจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งอันนะครับ
แล้วก็จะไปทำปักเป็ดกัน
แล้วก็เราตั้งตรงนี้ครับผมแล้วก็เราก็จะจิ้มตรงนี้
โอ้ยแต่ก็เต็มเลยนะ
มันก็เทปแมวอะไรอยู่
จิ้มกันเลย
เอาพอใจตั้งตรงนี้ตรงนี้ ก่อนเลย โอเค
อันที่หนึ่ง
โอ้ยสวยจริง โอ
ปักเป็ด้ สวยจริง เอาเลย
คนอ่าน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 พี่ต่อก่อนพี่ต่อตรงนี้พี่ต่อตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้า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 เล่นไง เอาจิ้มไปก่อนไป เอาพอใจตาพอใจป้าเล่นไงไอ้นิ้วป้าป้านิ้วป้าเดียว
เอาได้เอา เอาเอาตรงนี้ก่อน
จิ้มตรงนี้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 เขาพอใจตรงนี้มันต้องคนละฟังกันหรอก ไม่ป้าดูซิตายมา ทุกเตะมาป้าดูก่อนเอาทุกเอาจิ้ม
เจ็บมือจัง
เจ็บเลยตรงนี้ ระวังนะ เจ็บป้าจุดก่อนนะโอ้เจ็บ อืมเจ็บเลยเปิดออกมาเลยดิ
มา
ไม่ลองโอเคไม่ผู
มีแพ้อยู่เดียวหรอก
ลูกผู้หญิงต้องอดทนเป็นแพ้อย่างเดียวนะ
ไม่ตายจริง
แล้วบอก อ๋อมีไส้ทิ้งเลยมีไส้ทิ้งกว่าเลยเลย
อะไร ไอ้อันนี้ปิ้วมาแล้ว
ไม้ปิวเม็ดแล่
โอ้ยตอนนี้ผมว่าทำเป็นอันตรายได้ ป้านี่ไม่รู้อะไร
อ๋อก็มีต่อใครได้แล้วนายไม่มีได้เร็ว
นี่แล้วก็ทำแบบไหนกันป่ะ
ไหนหรอกพนันพิษ มันต้องปรับพันนีก่อน
มาสู้
มันต้องปรับพันนีก่อนพันนีนะ นี่แหละครับแล้วมาพันนี พันนี แล้วก็เอามาซ่อนกันตรงกลาง ปั๊บปั๊บปุ๊บ ประมาณนี้ พันนี้แหละได้สวยงาม สวยๆเอาไปเอาไป เอออย่าปัดตรงนั้นอย่าไปกดมัน นี่วันนี้ตัวสวย
นี่สวย
ค่ะใครทำสวย
สวย
ใครทำ
ห้องไก่ห้องตา
ก็อะไรหรอ
ไก่น้อย
โอ้ยเสร็จแล้ว
เอ้ยพี่ต่อทุกบ้านน้องก็ใจ
เอออย่าทุกบ้านน้องพ่อใจพี่ต่อ
เจ็บ
อืมน้องเจ็บเลยเห็นไหม เราจริงพี่ต่อมัน เสร็จแล้วอันนี้ของใคร
เจ็บ ก็น้องก็ใจอย่า
ว้าวว้าวนี่เดี๋ยวเราเอาดอกไม้ใส่ก็เสร็จแหละ
อย่าเด็ดนะตัดนะ กูตัด เฮ้ยตัดเลย แม่พี่น้องก็แต่ตัดกับกันไกลเป็นเนาะ
ค่ะเลือกดอก
น้องก็ตัด
ดอกใหญ่ๆให้น้องถือนะ นี่ตรงนี้ลงมาตรงนี้แล้วน้องมาตัดตรงนี้แล้ว
อันอันนี้ สวยแล้วเหรอบ้า
นี่น้องมาเร็วตรงนี้ลูก ตัดถึงไหมคะ อืม ตัดเลยตัด ตัดเร็ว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 ตัดอีก
ตัดแล้ว
ตัดอีกเร็วตัดอีกเอาข้าวกันเลยลูก ตัดเร็ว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  ตัดเลยโอเคเอาค่ะพอใจถือ
ป้าพี่ดาวเอาทุ่งไปไหนล่ะ
จ้ะไปพอแล้วค่ะ
ไอ้พี่
ไปด้วย
นี่นี่ของป๊าป๊า โอเค เดี๋ยวแข่งกันว่าของใครชนะ
แม่พี่ชนะ
เดี๋ยวแล้วมันจะได้ทำดิ
ป้ากากับ
น้องก็ไม่บี
พี่ตอนไม่เหลือกล้วยอ่ะ
ไม่บีขี้โกงไปดูจากยูทูบ มาไอ้ที่ทำป๊าไม่ดูของใครเลยใช่ไหมพี่ต่อเราวัดทำกันเลยใช่ไหม
อะไร อ่ะ ไม่อยู่อยาก
นี่นะคนขี้โกงครับ
ใช่ นี่แล้วคนขี้โกง
พอใจ
เออ
ของใครเคยวะพอใจ อะไรเหรอมันจะได้ทำดิอ้าวจะเสร็จแล้วนี่ของน้องพอใจ หลอกจังของพอใจ <laughs> นี่ของพี่ต่อดอกเดียว นี่ของป้าป้า
นี่ของแม่บีสวยไหมคะ
เอาไปไกลๆล่ะของเมบีอันทราย อ๋อเปลือยอยู่เลยอ่ะเปลือยอยู่เลยของเมบี
อาบ้า ไม่มีที่ดำๆกันน้องว่าเอาเอานี่ที่ว่าเดี๋ยวติวเรียน ที่ดำๆ
เอาดึง
เอาดึงเลยดึงหมดเลยดึงตังดอกเลย ดึงตังดอกขึ้นมาเลย
เดี๋ยวที่ดำๆหลาเลย
ไม่พือไม่พือดึงเลย อุ้ย เอาเอิญเอาเอิญ
ให้ป้านั่นให้ป้าให้ป้าไม่ต้องดึงแล้วพอแล้วป้าป้า ให้ป้าไม่ต้องดึงแล้วอันนั้นนี่
โอ้พอแล้วเหรอ
อ่าอันนี้ของพี่ต่อครับนี่พี่ต่อเจ้าของไหนเจ้าของช่วยพี่ต่อ
คืออะไรวะ
ว้าวอันนี้ของน้องประใจ ว้าวนี่ของป้าป้า
ของคืออะไร
เอ้ยอันนี้ของใครเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาไม่บี
ของแม่บีโอ้โหของแม่บีสวย
อี อลังการ
อันนี้ของป้าป้า ว้าวว้าวป้าสวยไหมป้าใจ
ไม่สวย
โอ้ ของใครสวยที่สุดป้าใจ
สวยนิดนิดอ่ะ
ของใครสวยที่สุด
มันมันจะสวยนิดนิดอ่ะป้าต้องการนี่
เออนิดนิดโอเคค่ะ
โอ้ยน่าดึงผม
ของใครสวยคะ
ของใครสวยที่สุดบอกมาเร็ว
น้องว่าไดกับแม่บีกับพี่กอ
อ่ะ
เอาถึงของป้าป้า
ป้าป้าไม่น่ารัก
เอาทำไมอ่ะ พี่ต่อของใครสวยที่สุด
กูบีป้าป้าพอใจยังรอ
นี่
ว้าวไม่ใช่คนเลยอย่าได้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 เอาไม่บีของใครสวยที่สุด
ของทุกคนเลยใช่ไหมลูก
ป้าป้า กับแม่บีกับน้องว่าใจกับพี่ต่อ
เออ
โอเค โอ้เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยว
ดอกไม้เหมือนกันไปเลย
ไปกัน ไม่มีไปกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไปก่อนเดี๋ยว
พอใจรอแม่บีก่อนพอใจ พี่ต่อระวังล้นพี่ต่อพี่ต่อ
พอใจพอใจพอใจ
โอ้ยอุ้ย ฝนลงดอกเหรอ อ่าฝนตกจริง
พอใจแต่เดี๋ยวรถ
ทีนี้ประกวดป่อไม้กันไล่คนอยู่ทีนี้
โอ้นี่เลยนี่ตอนนี้ สวยกว่าของแม่บีลาว
ฮะ
เออ
เอาน้ำอยู่ข้างในกับน้ำอยู่ข้างในเอาโอเคเลยน้ำอยู่ข้างในนะครับน้ำ
อันนี้ของแม่บีนะอย่าต้องสู้ของเพื่อนเขาเลยอย่าแม่บี
น้ำแข็งอยู่ตรงนี้แต่ว่าน้ำดื่มอยู่ข้างในนะครับน้ำดื่มอยู่ข้างใน นะครับ
อันนี้สวย
กินข้าวต้มก่อนนะครับกินข้าวต้มกันก่อน
อันไหนปัจจัย
ไอ้ว่างนี้ก็กลัวโควิดติดกันนะครับ
ปัจจัย
ช่วงโควิดช่วงโควิดแต่ไรๆก็ช่วงโควิดพี่โควิดช่วยพี่พี่น้อง
ต่อ
นี่ยางโลกกับเพ่งขึ้นจังเลยแต่ว่า
เอ้ย
อ๋อลงใช่แล้ว ได้พี่น้องเออยางเอาปลือเลยอะโลเจ็ดสิบ